สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ TaZaMaK กับ The Coma 2B อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาหาวิธีการจีบมียองนะครับ เราจะมาหาดูว่าเราจะสามารถปลดล็อกฉาก ฉากไปเดทกับมียองเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องของ The Coma อันนี้นะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปเต็มที่เป็นเล่นเป็นในเรื่องยาวๆไว้ก่อนนะครับอันนี้คือคลิปนี้คือเรามาหาฉาก ฉากสำหรับเป็นฉากพิเศษนะครับ ที่ว่าเราจะได้เดทกับสาวๆทั้งทั้งสามคนนะครับ ในคลิปก่อนนั้นเนี่ยผมก็ได้เดทกับอ่าอึนแอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาหาวิธีการจีบมียองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือก choice ถูกไหมคือมันต้องเลือก choice ให้ถูกนะเพื่อที่เราจะได้เข้าฉากที่เราไปออกเดทกับมียองนะครับ แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อเรื่องหลักเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับว่าผมจะหาวิธีการจีบมียองเจอหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะข้ามเยอะหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากดูเต็มต้องไปดูในเรื่องหลักนะครับ อันนี้เรามาหาดูว่าเราจะได้จีบกับมียองยังไง นะครับ
그 전 날에
อ่าอันนี้ก็
조금이라도 잠을 자뒀어야 했어.
เท้าความเรื่องราวของภาคแรกประมาณนั้นอ่าตอนเริ่มมาอย่างนี้นะครับ
나는 새 화살 입고 일 학 년
เราก็สามารถข้ามฉากได้ นะ ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจ อ่านในเรื่อง มันสามารถข้ามได้นะครับ ก็คือให้เดินไปหลังห้อง ถ้าเป็นในเรื่องตามปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ข้ามใช่ไหมเราอยากอยากอ่านในเรื่องเราก็ต้องเดินไปคุยกับอาจารย์ทรง อันนี้เราจะเข้าไปหลังห้องนะครับ ยองโฮก็จะมามาตอนที่สอบเสร็จแล้ว พอสอบเสร็จเนี่ยยองโฮก็อยากจะหาคนคุยด้วยสักคนหนึ่งนะครับ ในห้องก็จะมีสาวๆตัวละครหลักสามคนนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูนะผมจีบอึนแอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปหาดูได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาหาวิธีจีบกยุนมียองนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องโทรหามียอง โอเค โทรหามียอง top ของห้องเราดีกว่านะครับ อืม top ของห้อง ผ่านไปสักพักมียองก็รับสาย เฮ้ยยองโฮมีอะไรเหรอ มียองฉันคิดถึงเธอก็เลยโทรมาน่ะ นายไม่มีเพื่อนคนอื่นบ้างหรือไง เดี๋ยวนี่นายโทรหาทุกคนแบบนี้หรือเปล่า อ่า เราต้องรู้สึกว่าต้องเลือก choice ให้ถูกนะครับ คือถ้าเราเลือก choice ไม่ถูกเนี่ย เกมมันจะไม่มีไปหาฉาก เขาเรียกอะไรฉากจีบมียองนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่า choice ไหนนะครับ ผมต้องมาเดาสุ่มแล้วก็ ลองดูว่าอันไหนน่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม รู้สึกว่าถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ย มันน่าจะโทรใหม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเราลองสุ่มเลือกสักอันแล้วกัน อ่า ฉันแค่โทรหาเธอ ฉันก็โทรหาเพื่อนทุกคน อันนี้ไม่ควรเลือก ถ้าจะจีบใช่ไหม ฉันโทรหาแค่เพื่อนผู้หญิง ต้องอันแรกสิ ว่าไงนะ ทำไมล่ะ ทำไม นายถึงโทรหาแค่ฉันทำไมอ่ะ นายเห็นฉันเบื่อๆไม่มีอะไรทำอย่างนั้นหรอ ฉันค่อนข้างยุ่งอยู่นะ หรือว่า นี่นายแอบสนใจฉันหรือเปล่าเนี่ย เอาว่ะ ใช่ฉันชอบเธอ <laughs> โอ้ตอบตรงๆเลยเหรอ เป็นความลับไว้ค่อยบอกเธอพรุ่งนี้นะ เฮ้ย มันต้อง อันนี้มันก็ตรงไปหน่อย มันต้องแบบสักนิดนึง สักนิดนึงแบบมีลูกเล่นนิดนึง เป็นความลับไว้ค่อยบอกเธอพรุ่งนี้ หรือจะอันบนเลย อืมอ่ะมีมีความลับนิดนึงแล้วกัน ยองโฮนายพูดกวนใจฉันซะงั้น ถ้าไม่บอกแล้วจะโทรมาทำไมฮะ ไว้คุยกันพรุ่งนี้แล้วกัน มียองวางสายไปแล้ว <laughs> เลือกช้อยถูกปะวะ ต้องลองดูครับ ต้องลองไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เข้านอน ป่ะ แล้วก็เกมมันก็จะเข้ามาบอกว่า เกมมันก็จะเริ่มเฉลยว่า โลกที่นายอยู่อะ โลกที่นายอยู่ตอนนี้มันเป็นโลกของ มันไม่ใช่โลกจริงนะครับ ซึ่งนายสามารถเลือกที่จะอยู่โลกโลกนี้ต่อไปได้ โดยที่รอให้คนมาช่วย หรือว่านายจะออกไปเผชิญโชคเพื่อเอาตัวรอดเองอะไรประมาณนี้ ซึ่งการที่เราจะจีบสาวๆเนี่ยเราต้องเลือกที่จะอยู่ต่อนะครับ ประมาณนั้นนะ ไอ้พวกนี้ผมก็จะข้ามเพราะว่ามันจะซ้ำๆนะครับ มันจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ คือไปหาดูเต็มๆได้ในเอ้ยมีเสียงนกร้องอาจจะเข้าไมค์นะครับทุกคน <laughs> นกมันชอบร้องบ่อยนะครับ เพราะว่าห้องผมมันอยู่ติดป่า มันก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะครับ ถ้ามีเสียงนกร้องก็กราบขอประทานอภัยโทษ โอเค อันนี้ก็ตอบอันไหนก็ได้ครับ เหมือนกันหมด เออ
오늘 물을 수 있는 건 끝났어, 임마. 가서 공부나 해.
อืม มันจะเหมือน มันจะคล้ายๆกันนะก็คือแบบว่า ยองโฮเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เอ้ย นี่ที่เราอยู่มัน เรายังไม่ได้ออกจากโลก The Coma หรอ อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะวาร์ปเหมือนเดิม มันจะเป็น คือง่ายคือมันเข้า มันข้ามในช่วงแรกมาครับ ประมาณนั้น เป็นช่วงที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเกม ซึ่งเรายังสามารถที่จะไปขอแบบมีความสัมพันธ์ดีๆกับสาวๆก่อน หรือว่าเราจะไปผจญภัยเลยประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราต้องเลือกที่จะมีความสัมพันธ์กับมียอง เราก็ต้องมาคุยกับไอ้หมอนี่ครับ มันจะมีช้อยบอกว่านายอยากจะ
뭘 생각한 애가 되냐?
นายอยากจะออกไปจากที่นี่ หรือว่าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อนะครับ แต่ตรงนี้ต้องเลือกช้อย อ่า ต้องเลือกช้อยล่างสุด เพื่อที่ว่าเกมจะได้ไปต่อ เพราะว่าถ้าเราเลือกสามข้อบนมันแค่อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเฉยๆ
어?
นายคือตัวตนที่ฉันสร้างขึ้นมาใช่ไหม ปึ๊บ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 นี่ไง นายอยากออกไปหรือนายอยากอยู่ต่อ โอเค เราอยากอยู่ต่อครับ มา โอเค นี่ แล้วมันก็จะรีเซ็ตโลกให้ใหม่ อ่าเนี่ยกลับมาแล้วปกติละ เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในเหมือนเกมจีบสาวต่อ แทนที่เราจะออกไปผจญภัย อันนี้เขาก็จะให้เรา คุยกับตัวละครให้ครบใช่ไหม หรือว่าหรือว่ายังไม่ต้องหรือว่านั่งนั่งเรียนได้เลย วันนี้มีสอบด้วยเหรอเมื่อคืนฉันหลับคามือถือไม่ได้เตรียมตัวมาเลยซวยแล้วอ๋อสอบก่อนรอบนึงครับ โอเควันสุดท้ายแห่งการสอบอืมแล้วเราก็ทำข้อสอบปั๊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 บ อืมสอบเสร็จแล้วหนึ่งวิชาช่วงพักเบรก เขาก็จะให้เราคุยกับตัวละครต่างๆเพื่อเป็นการแนะนำตัวว่าใครคือใครอ่าเหมือนเดิมนะครับต้องคุยให้ครบอันนี้ถึงจะไปต่อได้คนนี้คืออึนเอ
어,
นะครับสาวแว่นเงียบขรึม ซึ่ง เหมือนเดิม ผมจีบไปแล้วนะครับใครที่อยากไปดูก็ไปดูได้ อันนี้ก็เซโฮเพื่อนรักอืมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด อันนี้โจเซฟเพื่อนร่วมห้อง พ่อสื่อ
어?
โอ้นี่ไงคนที่เราจะจีบมียองเธอเป็นคนง่ายๆเป็นกันเองตรงข้ามกับรูปลักษณ์ที่ดูเย็นชาทำให้เธอเป็นที่นิยมในหมู่เพื่อนๆท็อปของห้องนะครับเรียนเก่งที่สุดนายทำข้อสอบเสร็จไวจังไม่คิดว่ามันยาก
너 되게 빨리 풀었더 라?
ไม่คิดว่ามันยากหน่อยเหรอ แม้แต่ฉันยังคิดว่าข้อ ข้อสอบรอบนี้ยากเลยนะห้านาทีสุดท้ายเนี่ยก่อนหมดเวลาทำเอาฉันมือสั่นเลยแหละ แค่แก้โจทย์ได้ไวกว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะถูกเสมอไปนะยองโฮเดี๋ยวก็คงได้เห็นกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอบวิชาต่อไปเพราะฉะนั้นเลิกกวนใจฉันได้แล้วนะครับแล้วก็คนสุดท้าย จองนาชาเดี๋ยวเราค่อยไปจีบในคลิปถัดไปนะครับ โอเค
시 간이 맞나 봐.
สาวฝรั่ง
공부 좀 해.
สาวลูกครึ่ง โอเคแล้วเราก็คุยครบแล้วเราก็มานั่งเพื่อเตรียมตัวสอบคาบถัดไป โอเค ไอ้จริงๆเราเรามีอะไรจะคุยกับมียองนี่หว่าที่เราคุยโทรคุยโทรศัพท์อะไม่รู้มียองจำได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่มีแสดงว่าผมอาจจะเลือกช้อยในตอนแรกผิดน่าจะต้องเลือกตอบแบบตรงๆเลยใช่ฉันชอบเธอแบบตรงเป๊ะเลย <laughs> โอเคแล้วเราก็ หิวข้าวนะครับเป็นช่วงพักเบรกเราต้องไปโรงอาหาร โอเค ตึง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  นักเรียนทุกคนมารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะ กินเมนูอาหาร เมนูใหม่นะครับที่อยู่ในตู้แต่ตู้แม่งพังส่วนอีกตู้หนึ่งก็ ของหมด แล้วเราก็มาคุยกับไอ้หมอนี่หมอนี่ก็จะให้ขนมปังเรามาเหมือนเดิม พวกฉากพวกนี้มันจะเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะครับโอเค แล้วก็ได้มาแล้วก็กินเลย เลือดเราจะได้เต็ม เสร็จแล้วก็ กลับไปห้อง ไปห้องเรียนนะครับ เพื่อไปเตรียมตัวสอบต่อ ตึ๊ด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 โอเค สอบไม่เสร็จก่อนค่อยคุยใช่ไหมอืมยังสอบไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยคุยกัน แล้วก็พักเข้าห้องน้ำ นี่ไง ไอ้โจเซฟมันก็จะทักแล้ว ถ้าเกิด เอ้ย ถ้าโจเซฟทักแสดงว่าเราเลือก choice ถูก โจเซฟมันจะทักว่า นายชอบใครหรือเปล่า บอกมาตามตรงดีกว่านะ หมายความว่าไงอะโจเซฟ นายชอบใครในห้องเรียนเราเหรอ <laughs> นี่ไง ถ้าเกิดเลือก choice ถูกนะครับ แล้วมี แล้วมีคนเดียวด้วย เออ กยุนมียอง โอ้ เจ้าประคุณลุนช่อง นายเพ่งเล็งไปที่เจ้าหญิงน้ำแข็งประจำห้องของเราอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่นี่เรื่องใหญ่แล้ว ก็แบบเธอสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านเลย คนแบบนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอก การจะเข้าไปแทรกในชีวิตเธอ มันคงยากน่าดูเลย <laughs> เบาเสียงหน่อยสิ ได้โปรดเธอพูดดังเกินไปแล้ว ฉันบอกนายทำไมเนี่ย ชิ เออก็ได้ ถ้าคิดจะจีบมียองคงยากแน่ๆ แต่โจเซฟผู้ช่ำชองในศาสตร์แห่งรักจะวางแผนช่วยนายเอง เอาว่ะ <laughs> แสดงว่าผมมาถูกทาง โอเคครับ แล้วเราก็ save สักหน่อย เกมก็จะมีให้ save save ในห้องน้ำ โอเค สอบต่อครับ แวะเข้าห้องน้ำ ทำข้อสอบ ปุ๊บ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 
자, 모두 조용.
แล้วก็หมดเวลาสอบ เลิกเรียนได้ นาชา บอกเลิกชั้น นาชาหัวหน้าห้อง โอเค แล้วเราก็เลิกเรียนแล้วเราก็กลับบ้าน อืม แต่ว่าเรายังไม่ได้บอก มียองเลยว่าเรามีอะไรจะคุย แต่รู้สึกว่ามันจะน่าจะเอาไปบอกวันถัดไปได้ แต่ว่ารอบนี้คือเราก็สามารถ โทรหาต่อได้นะครับ โทรหาใครดี โทรหามียองต่อ ดูเหมือนวันนี้เธอดูแสดงทีท่าห่างเหินกับฉัน ฉันเผลอทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า หลังจากรอสายสักพักมียองก็รับสายนะ โอ้ยองโฮ ดึกขนาดนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็แค่คิดถึงเธอก็เลยโทรหาน่ะ แค่คิดถึงฉันเนี่ยนะ ฉันน่ะเหรอ ตลกแล้วนายจะไม่คิดถึงฉันทำไมอ่ะ ทำไมจะคิดถึงไม่ได้ล่ะ ว่าแต่เธออยู่ข้างนอกเหรอ วันสอบไม่คิดจะพักบ้างเลยเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย นายอยู่บ้านแล้วเหรอ บ้าไปแล้วเถอะ วันนี้ฉันไปเรียนพิเศษแค่สองวิชาเอง แต่เพราะงั้นสินะนายถึงได้แค่อันดับสามไง โห สอบเสร็จแล้วก็ไปเรียนพิเศษต่อ นี่เธอไปเรียนพิเศษสองที่เลยเหรอ สุดยอดไปเลย ถ้าอยากเข้ามหาลัย เอส เค วาย ในฝันได้ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ตอนนี้แหละ ต้องเข้าใจโลกความจริงซะบ้างนะ ลำบากจังเลยแฮะ เอาเป็นว่าราตรีสวัสดิ์นะ แค่นี้เหรอ เฮ้ย อ๋อโอเค ถ้างั้นราตรีสวัสดิ์เช่นกัน เขาอาจจะยุ่งๆอยู่ เราก็เลยไม่อยากจะคุยอะไรเยอะใช่ไหม ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปลุยต่อพรุ่งนี้ครับ พักผ่อน พรุ่งนี้น่าจะได้ครับ ถ้าเรามาถูกทางอ่ะ มันจะมี มันจะมีให้เราคุยกับ คุยกับ อ่า มียอง
새 아침 이 밝았 다.
หลังจากพักเที่ยงวันนี้มั้ง
다들 잘 있었냐?
โอเค ทุกคนเป็นไงกันบ้าง พร้อมสำหรับการสอบวันถัดไปหรือยัง เหมือนทุกคนจะโต้รุ่งใช่ไหม โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า กลับมาสอบอีกครั้ง โอเค วิชาประวัติศาสตร์ ปั๊บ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  แล้วก็พักเบรก เข้าห้องน้ำ นี่ไง เห็นไหมถ้าเราเลือกถูกเวลาเราพักเบรกของวัน อันนี้คือวันสุดท้ายของการสอบ อาจจะมีมียองยืนอยู่ นะครับ ถ้าเราเลือกช้อยอะไรไม่ถูกสักสักอย่างเลย มันจะไม่มีใครนะ แต่ถ้าเราเลือกรอบที่แล้วที่เราไปจีบ อ่า อึนแอ อึนแอ ก็จะอยู่ในห้อง รอบนี้เป็นมียอง โอเค นี่แสดงว่าเราไปออกเดทกับเขาได้นะเนี่ย ถ้ามาแบบนี้ละ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยองโฮ ขอฉันคุยด้วยหน่อยสิ อ๋อได้สิ นายน่ะ ต้องบอกฉันสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะสิ่งที่นายแสดงออกมา มันซับซ้อนเกินไปจนฉัน ทำตัวไม่ถูกนะ ฉันแล้วฉันก็อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยด้วย เอาว่า ทางตรงเป็นทางที่ดีที่สุด พูดตรงๆไปเลย <laughs> เขาหาแบบอ้อมๆ ใช้หลักการโน้มน้าวใจเหรอ เฮ้ยแต่ตอนนี้เขาเขาก็แบบ เขาก็คิดเยอะแล้วนะ เราจะให้เขาคิดเพิ่มอีกเหรอ โน้มน้าวใจเหรอ ลองอ้อมอีกหน่อยไหมล่ะ มันก็ต้องมีการอ้อมบ้าง แต่ว่า ตรงๆเหรอ เข้าหาแบบอ้อมๆ <laughs> ลองอ้อมๆด้วยนะ ฉันคิดว่าฉันสื่อออกไปชัดเจนพอแล้วนะ โทษทีตอนนั้นที่เราคุยกันทางโทรศัพท์ แต่ว่า เอ๊ะ ที่ว่า สื่อไปชัดเจนแล้วนี่ อะไรเล่า ถ้าเธอไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้ซะอีกอะเนี่ย นี่พูดอะไรของนายอยู่เนี่ย ฉันอายแทนเลยนะเนี่ย เรื่องซับซ้อนพวกนี้ค่อยคุย ค่อยคุยทีหลังละกัน เคนะ หลังเลิกเรียนเธอไปโรงเรียนกวดวิชาแค่สองจากห้าที่ของที่ปกติไปเฉพาะช่วงสอบใช่ไหม โอ้ ถ้าสอบมียองยัง โอ้โห ถ้าไม่ใช่วันสอบมียองไปเรียนพิเศษห้าที่นะครับ วันสอบมียองไป ไปสองที่ เอ้ย ไอ้นก หยุดร้องก่อนได้ไหม คนจะเล่นเกม มีเรื่องราวบางส่วนในประวัติศาสตร์ที่ฉันไม่เข้าใจเกี่ยวกับละครดราม่าอิงประวัติศาสตร์แทโจราชากร และเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงน้ำอัดลมเธอ ถ้าเธอสอนฉันได้ เพราะฉะนั้นแล้วช่วยสอนฉันทีได้ไหมล่ะ นี่ไง ไปสอนที่ไหนอะคาเฟ่สวนสาธารณะใกล้บ้านสวนสนุก คาเฟ่ สวนสนุกคนเยอะครับ คาเฟ่เหรอ คาเฟ่เนี่ย คาเฟ่เนี่ยโอเคผมว่านะ ฉันรู้จักร้านลับที่ขายน้ำมะนาวที่ดีที่สุดใกล้บ้านฉัน เอาว่ะ เฮ้ยมาแล้ว เลือกสถานที่ได้ด้วยเหรอ มาแล้ว โอ้ น้ำมะนาวที่นี่อร่อยมากเลยอะ ฉันรู้ว่าเธอต้องชอบ รสเปรี้ยวอมหวานสะอาดและปราศจากแคลอรี่ นี่นายพูดบทโฆษณาชวนเชื่อหรือไงเนี่ย จะว่าไปแล้วทำไมนายถึงไม่เข้าใจฉากสุดพีคในละครได้ พระเจ้า กุงเย่มีพลังพิเศษจริงๆนะ กุงเย่คือใครวะ <laughs> คุยกันเรื่องละคร เอาอ่ะ ออกเดทได้แล้วนะ ตลาดนัดกลางคืนกับสนามโรงเรียน ตลาดนัดกลางคืนดิ ใครจะไปสนามโรงเรียน พวกเราเริ่มนัดเจอกันมากขึ้นเรื่อยๆ อ้าว มาแล้ว เฮ้ย ต๊อกบกกีอร่อยจังเลย เธอไม่ยอมกินเฟรนช์ฟรายแต่กินต๊อกบกกีได้เนี่ยนะ ไม่ต้องมาบ่นเรื่องนิสัยการกินของฉันเลยนะ เจ้าเซอร์ ยองโฮ จ้าจ้า มากินกันต่อเถอะ ฉันเตรียมสิ่งนี้ให้เธอ ว้าว มันสวยมากเลยอ่ะ นี่นายใช้เงินเก็บของนายซื้อมาให้ฉันเหรอ ฉันคิดว่ามันสวยและเข้ากับฉันมากเลย หวังว่าพ่อกับแม่ของฉันจะไม่รู้เรื่องนี้นะ <laughs> เอามาคล้องที่รอบคอฉันซะ เอาว่ามีการบังคับ มีการบังคับอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย แม่น้ำฮัน แม่น้ำฮัน เอาเหลืออันเดียวแล้ว แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังคุยกันจนดึก เอาว่า อัปเดตสถานะหน่อย ทำไมฉากหลังมัน มันเบลอมากเลยอะ <laughs> ฉากหลังมันเบลอมากเลยครับ ถ้าไม่เบลอนี่วิวน่าจะสวย เฮ้ย เฮ้ย มิยอง มิยอง โอ้โห ทีนี้เหลือแค่พวกเราสองคนแล้ว ถึงเวลาที่เราจะลุกขึ้นแล้วไปต่อกันได้แล้วนะ ขอบคุณที่ใช้เวลาทั้งหมดที่ผ่านมาร่วมกับฉันนะมิยอง เธอทำให้การอ่านหนังสือเป็นเรื่องสนุก และได้มีความทรงจำที่ดีร่วมกัน ตอนแรกฉันคิดว่าชีวิตนักเรียนมัธยมน่าเบื่อซะอีก โอ้ ชีวิตวัยเรียนเนี่ย เป็นชีวิตที่ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มครับ ชีวิตวัยเรียนเนี่ยสนุกที่สุดแล้ว ฉันดีใจที่ได้อยู่กับเธอนะ อี นายพูดอะไรเลี่ยนๆเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
나도
พอฉันมีนายอยู่ข้างกาย พองานแล้ว เอิม
좋네.
ฉันก็ดีใจที่นายอยู่ที่นี่เหมือนกัน เจอตัวแล้ว เดี๋ยวยัง เขาโอเคเขาคงตกลงเป็นแฟนกันแล้วแหละ เขาคงอัปเดตสถานะไปแล้วไอ้นี่มันก็มาเจอพอดีนะครับเมื่อเราผ่านฉากจีบสาวมาแล้วเราก็ไอ ตัวการหลักของเรื่องก็จะโผล่มาก็คือเหมือนประมาณว่าต่อให้เราอ่ะไม่ไปเผชิญหน้าเองยังไงไอ้นี่มันก็หาเราเจออยู่ดีประมาณนั้นนะครับไอซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายเนี่ย ซ่อนตัวอยู่ที่นี่มาตลอดสินะ แกเป็นผู้หญิงที่อยู่กับเซโฮนี่ อืม มันก็พยายามที่จะหาสร้อย แต่ว่าสร้อยไม่มีไม่ได้อยู่ที่เราแกไม่มีสร้อย มันอยู่ที่ไหนมีแค่สร้อยที่ออกไปได้อย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะ มันใกล้วันพระจันทร์สีแดงแล้ว ฉันจะคอยดูแลให้นายมีชีวิตให้รอดเองแต่ไม่รับประกันว่าชิ้นส่วนร่างกายจะอยู่ครบหรอกนะ <laughs> มาแล้วอาจารย์ทรงยักษ์ แล้วเราก็ต้องหนี นะครับก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับฉากพวกนี้ก็คือเข้าสู่ เข้าสู่เนื้อเรื่องหลัก แต่ประมาณว่าการที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักมันเข้าได้หลายหลายหลายแบบนะครับ เฮ้ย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  ยองโฮเหนื่อยยองโฮเหนื่อย ออกไปนะอืมแค่ถีบก็รอดแล้ว ไม่จับซะดีๆไอเด็กนี่ เวนเอ้ย อืมเซโฮก็มาช่วยเหมือนเดิมทุกอย่างหนีไปเพื่อน โอเค ตรงนั้นมีคนอยู่รีบมาที่นี่ซะอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยครับก็ผ่านเข้า ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับจุดประสงค์ของเราที่เราจะจีบมิยองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าในเรื่องหลักเนี่ยผมเล่นจบไปแล้วนะครับก็สามารถไปหาดูได้อันนี้คือเราลองมาหาฉากเพิ่มเติมนะครับในการจีบมิยองนะครับจีบสาวๆนะครับก็ อึนแอร์ก็จีบไปแล้วนะมิยองไปแล้วนะครับที่เหลือก็ นาชานะครับคนสุดท้ายก็สำหรับคลิปคลิปถัดไปนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเราไว้เจอกันใหม่กับ The Coma คลิปสุดท้ายคลิปหน้านะครับในการจีบนาชานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย